ฮ่องกงเป็นตลาดส่งออกข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดในลำดับสามของไทย รองจากสหรัฐและจีน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮ่องกงนำเข้าข้าวจากทั่วโลก สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ตัน โดย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ตัน หรือร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด เป็นการนำเข้าจากไทย ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เดินทางไปพบกับผู้สมาคมค้าขายข้าวฮ่องกง และสมาคมนายกผู้พักข้าวฮ่องกง เพื่อร่วมหารือค้าขายข้าวกันระหว่างไทยและฮ่องกงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพ และความมั่นใจกับผู้ค้าฮ่องกงว่าไทยจะมีปริมาณข้าวสูงส่งออกให้ฮ่องกงอย่างแน่นอน และจากพฤติกรรมที่ผู้บริโภคฮ่องกงที่เปลี่ยนไปทำให้ข้าวหอมมะลิของไทยที่ได้รับความนิยม แล้วข้าวชนิดที่ดีต่อสุขภาพมีแนวโน้มได้รับความนิยมมากขึ้น ถึงได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านระบบการบริหารการจัดการคลังสินค้ามาตรการสูงของฮ่องกง ก่อนจะได้นำกลับมาปรับใช้ในหน่วยงานของไทย โดยจากการหารือดังกล่าวทั้งนี้ สมาคมผู้ค้าฮ่องกงยืนยันจะนำเข้าข้าวในไทยมากขึ้น และฮ่องกงตั้งเป้า หนึ่งแสนแปดหมื่น ตันในปีนี้ และมีโกดังจัดเก็บข้าวไว้ซื้อจัดจำหน่าย โดยส่วนใหญ่ถูกจัดเก็บข้าวของไทยไว้มากกว่าครึ่ง จากการนำเข้าข้าวทั้งหมด นับว่าเป็นตลาดข้าวที่ใหญ่ที่สุดของไทยในฮ่องกง